สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจังนะคะ ช่องที่จะสรุปเรื่องหุ้นและการลงทุนให้เข้าใจง่ายที่สุด ไม่ต้องมีพื้นฐานก็ฟังรู้เรื่องค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เนื้อหาทั้งหมดเป็นการให้ความรู้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นนี่เหมือนคาสิโนที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้เขียวพรุ่งนี้แดงวิ่งไล่ตามหุ้นเทคกันจนเหนื่อยเลย แต่ท่ามกลางความผันผวนเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเกษียณอย่างมั่งคั่งได้กำลังแอบเก็บสินทรัพย์บางอย่างอยู่เงียบๆ สินทรัพย์ที่เปรียบเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดเลย วันนี้เราจะมาเปิดแฟ้มลับ เจาะลึกรหัสที่ชื่อว่า SCHD กันค่ะ
ใช่เลยครับ คือหลายคนพูดถึงนะ แต่ถ้าจะให้เข้าใจไส้ในจริง ๆ เนี่ย น้อยคนมาก แล้วการเจาะลึกของเราวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อหุ้นปันผลธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการแกะรอยเอ่อคัมภีร์การคัดกรองคุณภาพ ที่โลกการเงินอาจจะไม่ได้บอกเราทั้งหมด
น่าสนใจมากค่ะ เปิดประเด็นมาก็เข้มข้นเลย งั้นเริ่มแกะแฟ้มลับกันเลยดีกว่า คือพอพูดถึงกองทุนปันผล ภาพจำของคนส่วนใหญ่เลยนะ ก็คือไปกว้านซื้อหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆ แล้วก็จับมารวมกัน ซึ่งบางทีมันก็กลายเป็นกับดักปันผลไปเลย SCHD เนี่ยเขาทำแบบง่ายๆ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ ไม่เลยแม้แต่น้อย อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดเลย และเป็นจุดที่ทำให้ SCHD เนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กลยุทธ์ของมันเปรียบเหมือนหน่วยข่าวกรองทางการเงินเลยนะ พิถีพิถันมาก ขั้นแรกคือมันไม่ได้มองหุ้นทุกตัวนะ มันจะเริ่มจากจักรวาลของมันเองก่อน คือดัชนีดาวโจนส์ ยู เอส Broad Stock Market Index จากนั้นก็จะเริ่มกระบวนการที่ผมอยากจะเรียกว่าตะแกรงเหล็ก สี่ ชั้นที่โหดหินมาก
โห ตะแกรงเหล็กสี่ชั้น ชอบคำนี้จังเลยค่ะ ฟังดูเป็นระบบมากเลย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละชั้นมันกรองอะไรออกไปบ้าง
ได้เลยครับ ชั้นแรกสุดนะ คือกรองพื้นฐานก่อนเลย บริษัทไหนที่ Market Cap ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญ หรือว่าสภาพคล่องในการซื้อขายเฉลี่ยน้อยไป ถูกคัดออกทันทีเลยครับอันมันคือการคัดกรองด้วยคุณภาพ
คำว่าคุณภาพนี่แหละค่ะ ที่หลายคนตีความต่างกันไป คุณภาพในนิยามของหน่วยข่าวกรองที่ SCHD เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงคะเขาวัดจากอะไร
อืม มันวัดจากตัวเลขที่โกหกได้ยากที่สุดครับ ไม่ใช่วัดจากกำไรสุทธิที่อาจจะตกแต่งบัญชีได้นะ แต่ SCHD จะพุ่งเป้าไปที่ สี่ ตัวชี้วัดหลักๆ คือ หนึ่ง กระแสเงินสดต่อหนี้สินรวม
Cash flow to total debt ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สอง คือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ ROE สาม อัตราการเติบโตของเงินปันผลในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา แล้วก็ สี่ อัตราการจ่ายเงินปันผล บริษัทที่จะผ่านตะแกรงชั้นนี้ไปได้เนี่ย ต้องมีตัวเลขพวกนี้ที่แข็งแกร่งแบบโดดเด่นจริง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนตรวจสุขภาพทางการเงินแบบละเอียดสุดๆ เลย ที่น่าสนใจคือ ไม่ได้มองแค่ว่าตอนนี้จ่ายปันผลเท่าไหร่ แต่มองย้อนไปถึงประวัติการเติบโตด้วย แสดงว่าเขากำลังมองหาบริษัทที่มีวินัย แล้วก็โตสม่ำเสมอ
ถูกต้องครับ มันคือการหาแชมเปี้ยน ไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่ฟลุกทำคะแนนดีในไตรมาสเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มีบริษัทดีๆ หลายแห่งถูกคัดออกไปเหมือนกันนะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะคำว่าโหดหิน มันสื่อว่าอาจจะมีบริษัทที่แข็งแกร่ง แต่กลับไม่ผ่านเกณฑ์ มีตัวอย่างไหมคะ
มีแน่นอนครับ ลองนึกถึงบริษัทอย่าง Microsoft ในช่วงหลายปีก่อน ถึงจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มีเงินสดมหาศาลนะ แต่ถ้าอัตราการโตของปันผล ห้า ปีย้อนหลังไม่เข้าเกณฑ์ หรือ ROE ไม่ได้อยู่ระดับบนสุด ก็อาจจะไม่ผ่านการคัดเลือกในรอบนั้นๆ ได้เหมือนกัน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ในทางกลับกัน บริษัทที่คนอาจจะมองว่าน่าเบื่ออย่าง Home Depot หรือ Coca-Cola กลับเป็นขาประจำในพอร์ตของ SCHD เพราะมันคือเครื่องจักรผลิตเงินสดที่ทำงานสม่ำเสมอมาหลายสิบปี นี่เลยครับ คือสิ่งที่แฟ้มลับของ SCHD บอกเรา มันไม่ได้เลือกบริษัทที่เซ็กซี่ที่สุด แต่เลือกบริษัทที่รวยจริงและมั่นคงที่สุด
พอเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ เท่ากับว่าปรัชญาของมันคือการตัดอารมณ์ ตัดความลำเอียงของคนออกไปหมดเลย แล้วใช้กฎเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์ที่เข้มงวดมาตัดสิน ซึ่งคำว่าความยั่งยืนนี่แหละ ที่น่าจะเป็นหัวใจที่ทำให้มันเปลี่ยนเกมสำหรับนักลงทุน
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไป ว่าทำไมกลยุทธ์ที่ดูเหมือนจะช้าๆ แต่มั่นคงแบบนี้ถึงสำคัญ มันคือการเดิมพันด้วยความสบายใจ
เดิมพันด้วยความสบายใจ
ลองนึกภาพตามนะ ในช่วงวิกฤตใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันแปด หรือตอนโควิดระบาดหนักๆ ตอนนั้นหุ้นโตสูงๆ หุ้นเทคที่เคยเป็นดาวรุ่งนี้ดิ่งเหวกันหมดเลยนะ แต่พอร์ตของ SCHD เนี่ย แม้จะปรับตัวลงตามตลาด แต่ก็ยืนระยะได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันทำหน้าที่เหมือนหลุมหลบภัยให้กับพอร์ตโดยรวมเลยครับ
นี่ไงคะจุดที่ต่าง ในขณะที่คนอื่นกำลังภาวนาให้พอร์ตกลับมาเท่าทุน คนที่ถือ SCHD กลับมีเงินสดโอนเข้าบัญชีทุกไตรมาส
ถูกต้องเลยครับ แล้วเงินสดที่ได้มาเนี่ย มันสร้างความแตกต่างทางจิตวิทยาอย่างมหาศาลเลยนะ ในช่วงตลาดขาลง เงินปันผลก้อนนั้นสามารถนำกลับไปลงทุนซื้อหน่วยเพิ่มในราคาที่ถูกลงได้อีก
อ๋อ ถ้าเราตั้งค่า reinvest ไว้
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เป็นการเร่งสร้างผลตอบแทนแบบทบต้นในระยะยาว หรือสำหรับคนวัยเกษียณ มันคือกระแสเงินสดจริง ๆ ที่เอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เลย โดยไม่ต้องไปยุ่งกับเงินต้น
คือได้ สอง ทางเลยทั้ง capital gain จากราคาที่อาจจะโตขึ้น แล้วก็มี dividend income เป็นเหมือนเงินเดือนอีกกระเป๋า
ชัดเจนมากครับ
แต่ แน่นอนว่าในโลกการลงทุนมันไม่มีอะไรที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แฟ้มลับที่เราเจาะกันอยู่นี่ มันต้องมีหน้าคำเตือนแนบท้ายมาด้วยแน่ ๆ จุดแรกที่ต้องระวังเลยคืออะไรคะ
จุดแรกที่ต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ คือกับดักภาคอุตสาหกรรม หรือ sector bias
Sector bias
ใช่ครับ คือด้วยกระบวนการคัดกรองที่เน้นคุณภาพ กับเงินปันผลแบบนี้ทำให้หุ้นที่ผ่านเข้ามาได้ ส่วนใหญ่มักจะมาจากอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่โตเต็มที่แล้ว ถ้าเราไปเปิดดูสัดส่วนการลงทุนล่าสุดนะ จะเห็นเลยว่าภาคการเงินหรือ financials กับภาคอุตสาหกรรมสองกลุ่มนี้รวมกันก็ปาเข้าไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแล้ว
โอ้โห
ในขณะที่ภาคเทคโนโลยีสารสนเทศ มีสัดส่วนไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ ซึ่งมันแทบจะกลับด้านกับดัชนีอย่าง NASDAQ เลย
นั่นหมายความว่า ถ้าเราเชื่อว่าอนาคตอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า จะถูกขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ หรือ Cloud การถือ SCHD อย่างเดียว ก็เหมือนเรากำลังเดิมพันสวนทางกับเมกะเทรนด์นั้นอยู่หรือเปล่าคะ มันอาจจะเป็นรถถังที่แข็งแกร่งก็จริง แต่เคลื่อนที่ช้าเกินไปหรือเปล่า
เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากครับ และเป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องถามตัวเองจริง ๆ ว่ายอมรับได้ไหม มันคือการแลกโอกาสในการเติบโตแบบก้าวกระโดด กับความมั่นคงและกระแสเงินสด ในช่วงที่ตลาดกระทิง หุ้นเทควิ่งแรงๆ พอร์ตของ SCHD จะดูน่าเบื่อมาก แล้วผลตอบแทนก็จะน้อยกว่าชัดเจนเลย คำถามคือเราทนเห็นพอร์ตของคนอื่นโตเร็วกว่าได้ไหม นี่คือบททดสอบทางจิตใจที่สำคัญมากครับ
แล้วนอกจากเรื่อง Sector Bias มีคำเตือนข้ออื่นอีกไหมคะ
Dividend Cut ถึงแม้ SCHD จะพยายามคัดบริษัทที่ประวัติการจ่ายปันผลดีแค่ไหน แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลกที่รุนแรงจริง ๆ บริษัทต่างๆ อาจถูกบีบให้ต้องลดการจ่ายปันผลเพื่อความอยู่รอด
ซึ่งก็จะกระทบกับกระแสเงินสดที่เราคาดหวังไว้โดยตรงเลย เป็นความเสี่ยงที่อยู่เหนือการควบคุมของกองทุนเองสินะคะ
ใช่ครับ และก็สุดท้ายที่ต้องตระหนักอยู่เสมอคือ การกระจุกตัวในประเทศเดียว นี่คือกองทุนหุ้นสหรัฐอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าเรากำลังเอาเงินทั้งหมดไปเดิมพันกับเศรษฐกิจสหรัฐประเทศเดียว ถ้าต้องการกระจายความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์จริง ๆ การมีแค่ SCHD ตัวเดียวในพอร์ต อาจจะยังไม่พอ
ชัดเจนมากค่ะ ทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนที่ต้องพิจารณา ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย เมื่อเราเข้าใจไส้ในของมันอย่างลึกซึ้งแล้ว เราจะนำข้อมูลนี้ไปวางแผนปฏิบัติการจริงได้ยังไงบ้าง มีแนวทางการผสมพอร์ตที่น่าสนใจไหมคะ
มีแน่นอนครับ จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์มา มันมีแนวคิดในการจัดพอร์ตที่แตกต่างกันไปตามเป้าหมายของแต่ละคนเลยนะ ลองดูสักสองสูตรเป็นตัวอย่างนะครับ
น่าสนใจมาก รอฟังเลยค่ะ
สูตรแรกคือ พอร์ตปลอดภัย หรือ Conservative เหมาะสำหรับคนที่ใกล้เกษียณ หรือเน้นความมั่นคงมาก ๆ อาจจะจัดให้ SCHD เป็นแม่ทัพใหญ่เลย คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต จากนั้นเสริมด้วย VOO ที่เป็นตัวแทนตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดอีก สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปิดท้ายด้วยการกระจายความเสี่ยงไปนอกประเทศด้วย VT หรือกองทุนหุ้นโลกอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม เป็นพอร์ตที่ดูแล้วนอนหลับสบายจริงๆนะคะ หกสิบ สามสิบ สิบ แต่สำหรับคนที่ยังอายุน้อย หรือมีเวลาลงทุนอีกนาน การเลือกรถถังเป็นแกนหลักแบบนี้ อาจจะทำให้ไปถึงเป้าหมายได้ช้าไปไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นจึงเป็นที่มาของสูตรที่ สอง พอร์ตผสมหรือ balance สำหรับคนที่อยากได้การเติบโตสูงขึ้น แต่ก็ยังอยากมีกันชนที่แข็งแกร่งไว้ในพอร์ต สูตรนี้จะเปลี่ยนตัวแม่ทัพมาเป็น VOO ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นแกนกลาง จากนั้นเติมไนตรัสเข้าไป เพื่อเร่งความเร็วด้วย QQQM ที่เน้นหุ้นเทคอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะคะ ห้าสิบ บวก สามสิบ ก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือล่ะคะ
ในเอกสารบางฉบับระบุว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับที่จะจัดสรรให้กับ SCHD
อ๋อ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เพื่อทำหน้าที่เป็นเหมือนสมอเรือ คอยดึงสติ ลดความผันผวนของพอร์ต ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่หายไปนั้น นักลงทุนอาจจะสำรองเป็นเงินสด หรือลงทุนในสินทรัพย์อื่นอย่างพันธบัตรหรือทองคำก็ได้ครับ มันคือการผสมผสานระหว่างเกมรุกจาก QQQM และเกมรับจาก SCHD โดยมี VOO เป็นกองกลางคอยคุมเกม
เป็นการจัดพอร์ตที่น่าสนใจมากเลย มันสะท้อนที่เห็นว่า SCHD ไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกเสมอไป แต่สามารถเป็นนักแสดงสมทบที่ยอดเยี่ยม ที่ทำให้พอร์ตโดยรวมมันสมบูรณ์ขึ้นได้
ใช่เลยครับ ไม่มีสูตรไหนดีที่สุด มีแต่สูตรที่เหมาะสมกับเป้าหมาย อายุ และความเสี่ยงที่เรารับได้ การทำความเข้าใจเครื่องมือแต่ละชิ้นอย่างลึกซึ้งแบบที่เราทำกันวันนี้ คือกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้เราเลือกใช้มันได้อย่างถูกต้อง
บทสรุปสุดท้ายจากแฟ้มลับนี้ที่ชอบมากที่สุดคือภาพเปรียบเทียบที่ว่า SCHD อาจไม่ใช่รถสปอร์ตที่เร็วที่สุดในสนามแข่ง แต่เป็นรถถังหุ้มเกราะที่จะพาเราฝ่าดงกระสุนของความผันผวนไปถึงเส้นชัยได้ในระยะยาวสำหรับคนที่เชื่อในปรัชญาการลงทุนแบบเน้นคุณค่า และต้องการสร้างกระแสเงินสดเพื่อการเกษียณ ข้อมูลทั้งหมดนี้ยืนยันได้ชัดเจนเลยว่า SCHD คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดจริง ๆ เอาละค่ะ ถ้าจะให้กลั่นกรองเฉพาะแก่นสำคัญจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ ข้อแรก หัวใจของ SCHD ไม่ใช่แค่ปันผล แต่คือคุณภาพที่วัดผลได้จริงผ่านกฎที่เข้มงวด ข้อ สอง มันทำหน้าที่เป็นกันชนชั้นดีในช่วงวิกฤต และสร้างกระแสเงินสดให้เราได้จริง ๆ และข้อสุดท้ายต้องตระหนักถึงจุดบอดของมันเสมอ ทั้งการเอนเอียงไปทางอุตสาหกรรมดั้งเดิม และความเสี่ยงจากการกระจุกตัวอยู่ในเศรษฐกิจสหรัฐที่เดียวนะคะ ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดหนึ่งข้อ ในเมื่อกระบวนการคัดเลือกหุ้นคุณภาพสูงของ SCHD ที่ซับซ้อนขนาดนี้ สามารถถูกทำให้เป็นระบบอัตโนมัติที่ไร้อารมณ์ได้ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับอนาคตของอาชีพผู้จัดการกองทุนที่เป็นมนุษย์ในสาย Value Investing หรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ ถ้าข้อมูลในคลิปนี้มีส่วนไหนคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องหุ้นเมกาง่ายจังไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปหุ้นและการลงทุนดีๆ แบบเข้าใจง่ายแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ